ตกใจ นักแสดงดัง รับหมดไฟ ตอนนี้โบกมือลาวงการแล้วจริงไหม นอยหนักถึงขั้นจะออกจากวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ป๊อปปี้ รัชพงษ์ หลังจากอยู่ในวงการมา 5 ปี โดยเจ้าตัวเผยว่าเคยรู้สึกท้อใจกับโควิด-19 ระลอกแรก สอนให้เราได้เรียนรู้ มีโอกาสได้อ่านหนังสือ และได้แนวคิดตรงนั้นมาเป็นแรงฮึบสู้อีกครั้ง มองว่าตนเองต้องการอะไร และพัฒนาตรงนั้น เจ้าตัวเปิดใจรู้สึกโชคดีที่วันนั้นไม่หยุดความฝัน ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ดีใจที่ได้ทำงานพิธีกรและงานแสดง ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ทำให้ตนเองยังยืนอยู่ตรงนี้ หลังจากนี้วางเป้าหมายจะเป็นพิธีกรอันดับต้นๆให้ได้ โดยแฟนคลับก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวภาพต่างๆของเขาจากอินสตาแกรมได้เลยค่ะ ทางทีมงานของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณป๊อปปี้ด้วยค่ะ